สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
เมื่อถังโอหลินเข้าไปในห้องประชุม ก็อดไม่ได้ที่จะตกตะลึงทันทีที่เห็นชายคนนั้น เขาไม่เคยคาดคิดว่าคนที่มาหาเขาจะเป็นผู้ชายคนนี้ ผู้อาวุโสกิเรน ท่านนั่นเอง ท่านมาที่นี่ได้ยังไง ผู้ชายคนนี้ที่นั่งอยู่ในห้องประชุม มากกว่ารูปร่างหน้าตาน่าเกลียดใบหน้าของเขา มีเกล็ดเรียงกันหนาแน่น เกล็ดหลากสีทำให้เขาดูดุร้ายมาก คำอธิบายของหยางเหนียนเชี่ยเกี่ยวกับตัวเขาก่อนหน้านี้ ถือได้ว่าค่อนข้างสุภาพ เขาสัมผัสได้ถึงการปรากฏตัวของถังโอเหรนก่อนที่เขาจะเดินเข้าไปในห้อง เขายืนขึ้นและเผชิญหน้ากับถังโอเหรน ข้าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องมาที่นี่ ข้ามาที่นี่เพื่อสอบถามอะไรบางอย่างจากเจ้า คนคนนั้นคือพรหมยุทธ์กิเลน ถงหยู ชายผู้มีภูมิหลังที่น่าเศร้าพวกเขาเคยพบกันระหว่างการต่อสู้ในศึกห้าเทพของอาณาจักรชิงหลัว เมื่อไม่นานมานี้ เขาได้ต่อสู้อย่างยิ่งใหญ่กับถังโอเหรน ถังโอเหรนไม่เคยคาดหวังว่า เขาจะได้เห็นพรหมยุทธ์กิเรนที่นี่ หลังจากแยกทางในอาณาจักรชิงหลัวในตอนนั้น ถงหยูดูเหมือนจะค่อนข้างเสื่องซึม เห็นได้ชัดว่านี่ไม่ใช่ฐานะปกติของเขา เนื่องจากฐานการฝึกฝนในระดับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดของเขา นั่งลงก่อนแล้วค่อยพูดกัน ถังโอเหรนรีบเชิญถงหยูนั่งลงในขณะที่เขานั่งตรงข้ามเขา เขารู้สึกสงสัยมากว่าทำไมถงหยูถึงมาที่นี่ ถงหยูเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดที่มีประวัติอันน่าเศร้าครั้งหนึ่ง เขารวบรวมฐานการฝึกฝนทั้งหมดของเขาให้เป็นไข่มุกกิเรนห้าธาตุ เขาต้องการมอบให้กับทายาทของเหยื่อฆาตกรรมของเขาเพื่อชดใช้ความผิดที่เขาทำไว้ในอดีตต่อมา เขาถูกถังโอเรนหยุดและเป็นผลให้เขารอดชีวิตจากการทดสอบ ถังโอเรนคิดว่าเขาอยู่ที่นี่ในทวีปโต้หลัวเพื่อค้นหาผู้สืบทอดของอดีตคนรักของเขา ความคิดเหล่านี้เกิดขึ้นในใจของถังโอเหรนทีละอัน พ่อของเจ้ามีชื่อว่าถังซือหรานใช่หรือไม่ ประโยคแรกของถงหยูทำให้ถังโอเหรนตกตะลึง ปฏิกิริยาแรกของถังโอเหรนคือการนั่งตัวตรงทันที ด้วยสายตาระแวดระวัง ผู้อาวุโสกิเรนทำไมท่านถึงถามเรื่องนี้ ถงหยูยิ้มอย่างขมขื่นพูดขึ้นว่าอย่าประมาข้าแค่ถามเจ้าว่าพ่อของเจ้าชื่อถังซือหรันใช่หรือไม่ถังโอเหรินขมวดคิ้วเล็กน้อยพูดขึ้นว่าถูกต้องนั่นคือชื่อพ่อของข้าอย่างแน่นอน จู่ๆถงหยูก็ยกมือขึ้นตบหน้าผากอย่างแรงดวงตาของเขาเต็มไปด้วยน้ำตาทันที เทพเจ้าแห่งโชคชะตาทำให้คนโง่เขลา เทพเจ้าแห่งโชคชะตากำลังทำให้คนโง่เขลาอย่างแท้จริง ถังโอเหรินสับสนมากยิ่งขึ้นแต่ทว่าเขาอดไม่ได้ที่จะเดาบางอย่างอย่างที่เขามองไปที่การแสดงออกของถงหยูดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความสำนึก ไม่ถูกต้องผู้อาวุโสกิเรนท่านคือ ดวงตาของถงหยูดูซับซ้อนในขณะที่เขาจ้องไปที่ถังโอเหรินถูกต้องพ่อของเจ้าคือคนที่ข้ากำลังตามหา อะไรนะ ถังโอเหรินยืนขึ้นทันทีด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความไม่เชื่อ เขามองไปที่ถงหยูอย่างว่างเปล่าเขาพบว่าเขาพูดไม่ออก พ่อของเขาเป็นคนที่ถงหยูกำลังตามหาสิ่งนี้หมายความว่าอย่างไร นี่หมายความว่าคุณย่าของเขาเคยเป็นคนรักของถงหยูในอดีตและยังเป็นตัวละครหลักในโศกนาฏกรรมของเขาด้วยจิตใจของเขาหวนนึกถึงความทรงจำทุกประเภทที่เคยมีเมื่อยังเด็กใช่พ่อของเขาไม่เคยพูดอะไรเกี่ยวกับปู่และย่าของเขาเลย เขาจำไม่ได้ว่ามีญาติในอดีต มันง่ายที่จะอธิบายด้านแม่ของเขาเพราะถังเรนรู้ว่าแม่ของเขาเป็นเด็กกำพร้าดังนั้น จึงเป็นเรื่องปกติที่เธอจะไม่มีญาติในทางกลับกัน เขาจำได้ว่าครั้งหนึ่งเคยถามพ่อว่าเขามีย่าไหมพ่อของเขามักจะตอบด้วยสีหน้าไม่พอใจอย่างยิ่งในที่สุดเขาก็ไม่กล้าถามอีกต่อไป ถังเหรินสูญเสียอย่างสิ้นเชิงในขณะที่เขามองไปที่ถงหยู ถ้าถงหยูพูดถูกก็หมายความว่าถงหยูที่อยู่ต่อหน้าเขาเป็นศัตรูที่ฆ่าย่าของเขา นี่เป็นความเกลียดชังที่ฝังลึกแต่ทว่าเขานึกถึงคำพูดที่ถงหยูพูดโดยไม่รู้ตัวในจักรวรรดิชิงหลัว ใครสามารถถูกตำหนิสำหรับโศกนาฏกรรมครั้งนี้ ใครคือผู้ร้ายตัวจริงที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดถงหยูงั้นเหรอหรือว่าเป็นญาติของเขาที่เขาไม่เคยพบมาก่อน หรือว่าเป็นเพราะพรหมลิขิต พวกเขาจ้องหน้ากันในทันทีแต่ไม่มีอะไรจะพูด หลังจากนั้นไม่นานถงหยูก็ถอนหายใจ เขาลงมือพูดก่อนท่านเจ้าสำนักถังข้าไม่ได้ตั้งใจจะทำให้สิ่งต่างๆยากสำหรับเจ้า ข้าค้นหามาโดยตลอดดังนั้นเจ้าควรจะรู้ว่าข้าตั้งใจที่จะแก้ปัญหานี้เช่นกัน เมื่อข้ามาถึงทวีปโต้หลัวเป็นครั้งแรกข้าอยู่ในความมืดโดยไม่มีเงื่อนงำใดๆหลังจากนั้นด้วยความพยายามอย่างมากข้าเริ่มหาข้อมูลทีละเล็กละน้อยข้าเริ่มค้นหาคนที่ผูกติดอยู่กับอดีตในที่สุดข้าก็พบข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากการตามเบาะแสเป็นเวลานานข้อมูลนั้นพาข้าไปถึงสถาบันที่เจ้าเคยเรียนมาก่อนข้าไปเยี่ยมบ้านของเจ้าและพบช่างตีเหล็กที่นั่นข้ารู้ชื่อเจ้าหลังจากถามเขาเมื่อได้ยินเช่นนั้นถังโอเหรนรู้สึกกระวนกระวายท่านไม่ได้ทำร้ายเขาใช่ไหม ถงอยู่รีบพูดว่าไม่ไม่แน่นอนแต่ทว่าข้าก็ไม่ได้บอกความจริงกับเขาเช่นกันข้าแค่บอกว่าข้าเป็นผู้อาวุโสของถังซือหรานและข้าก็มาหาเขาหลังจากที่ข้าไม่ได้ยินเรื่องราวของเขามาเป็นเวลานานช่างตีเหล็กคนนั้นบอกข้าว่าถังซือหรานและภรรยาของเขาหายไปแล้วแต่เจ้ายังอยู่ในโรงเรียนซือไหลเคอร์ในความเป็นจริงเจ้าได้กลายเป็นเจ้าสำนักของสำนักถังข้าบอกเลยว่าเขาภูมิใจในตัวเจ้ามาก ถังเหรียญสูดหายใจเข้าลึกพูดขึ้นว่าเขาเป็นอาจารย์ของข้าถงหยูถอนหายใจพูดขึ้นว่าเจ้ารู้เรื่องของข้านี่เป็นกรณีของเทพเจ้าแห่งโชคชะตาที่ทำให้พวกเราโง่เขลาอย่างแท้จริงข้าไม่คาดคิดจริงๆว่าการเลือกเอาลูกแก้วธาตุกิเรนทั้งห้าออกจากร่างกายของข้านั้นถูกต้องข้าควรจะส่งต่อให้เจ้าในตอนนั้นและภารกิจของข้าก็จะสำเร็จข้ามีความปรารถนาเพียงข้อเดียวในตอนนี้ข้าขอให้เจ้าให้ข้าเห็นถังซือหรานสักครู่ข้าอยากจะกลับใจต่อหน้าเขาและให้เขาคิดว่าจะลงโทษข้าอย่างไรนี่คือทั้งหมดที่ข้าต้องการ ถังเหรียญอยู่ในความงุนงงขณะที่เขาจ้องไปที่ถงหยูพรหมยุทธ์กิเรนต่อหน้าเขารู้สึกสบายใจขึ้นอย่างเห็นได้ชัดหลังจากที่ถังเหรียญยอมรับว่าพ่อของเขาคือถังซือหรานร่างของเขาดูเหมือนจะผ่อนคลายแต่ถังเหรียญพบว่ามันเป็นความรู้สึกที่ไม่พึงประสงค์บางทีอาจเป็นเพราะถังเหรียญมีอคติกับความประทับใจแรกของเขาเขารู้สึกเห็นอกเห็นใจเล็กน้อยต่อถงหยูเมื่อพวกเขาพบกันครั้งแรกหลังจากเพิ่งรู้ว่าถงหยูมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้เขาพบว่าความเกลียดชังของเขาไม่ได้รุนแรงเท่าที่เขาจินตนาการพ่อของข้าได้จากไปแล้วถังโอเหรนพูดตามสัญชาตญาณเขารู้ว่าถังซือหรานพ่อบุญธรรมของเขาอาจฟื้นคืนชีพโดยพ่อผู้ให้กำเนิดในอีกโลกหนึ่งถึงกระนั้นก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะขอให้พ่อมาหาพวกเขาถงหยูตะลึงเขาอดไม่ได้ที่จะพูดว่าทำไมเขาถึงเสียชีวิตข้าเป็นต้นเหตุใช่ไหมทางโอเรนกล่าวว่าอย่างน้อยการตายของพ่อก็ไม่เกี่ยวข้องกับท่านคิดดูสิข้าโตแล้วหากเป็นเพราะเหตุการณ์ในอดีตชาติกำเนิดของข้าจะมีมาได้อย่างไง พ่อและแม่ของข้าเสียชีวิตด้วยน้ำมือของหนึ่งในสี่ราชาแห่งสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ แห่งสำนักพระวิญญาณบริสุทธิ์ นั่นคือปีศาจโลหิตแห่งความมืด คำพูดนั้นทำให้ถงหยูตกตะลึงอย่างสิ้นเชิงและเขาก็หน้าซีดทันที เขาค้นหาอย่างอุตสาหะมาเป็นเวลานาน แต่เขาไม่คิดว่านี่จะเป็นคำตอบของเขา เขาพึมพำกับตัวเองอย่างเหม่อลอย ทำไมเขาถึงตาย ทำไมเขาถึงตาย ข้าไม่มีโอกาสแม้แต่จะชดใช้ ทำไม ทำไมสวรรค์ต้องทำกับข้าแบบนี้ ทั้งที่ข้าอยากตาย ทำไมไม่ให้ข้าตายอย่างมีเกียรติ ความผิดพลาดที่ข้าทำ เป็นไปได้ไหมว่าข้าไม่มีโอกาสแม้แต่จะชดใช้ความผิดของข้า ถังเหรนพูดไม่ออก เขาพบว่าเขาไม่รู้ว่าจะเผชิญหน้ากับชายคนนี้ต่อหน้าเขาอย่างไร มันง่ายสำหรับเขาที่จะตัดสินว่าถงหยูก่ออาชญากรรมที่เลวร้ายที่สุดเหล่านี้หรือไม่ เขาจะเสี่ยงชีวิตเพื่อแก้แค้นให้กับคุณย่าที่เขาไม่เคยพบหน้า ในกรณีนี้ใครถูกและใครผิดในโศกนาฏกรรมของถงโยและย่าของเขา ยิ่งกว่านั้นพรหมยุทธ์กิเรนที่อยู่ต่อหน้าต่อตาเขายังคงมุ่งมั่นที่จะแสวงหาการลงโทษของเขาอันที่จริง ด้วยคำพูดเพียงคำเดียวจากถังโอหลิน พรหมยุทธ์กิเรนจะยอมสละชีวิตของเขาสิ่งนี้ทำให้ถังโอหลินสับสนว่าจะจัดการกับสถานการณ์อย่างไรถงหยูจ้องเขม็งเป็นเวลานานจากนั้นเขามองไปที่ถังหลินอีกครั้ง เนื่องจากข้าไม่สามารถพบเขาได้ มันก็เหมือนกันที่ข้าจะได้พบกับผู้สืบทอดของเขา ชีวิตของข้านี้เป็นของเจ้าทั้งหมดหลังจากนี้ บางทีพลังของข้าอาจจะใช้ไม่ได้กับเจ้า แต่ข้าก็ยังให้มันไป เจ้าสามารถดูสิ่งที่เจ้าต้องการจะทำอย่างไรกับมัน ในขณะที่เขาพูด รัศมีของถงหยูระเบิดออกมาจากร่างกายของเขา ในขณะที่เขาพร้อมที่จะใช้พลังของเขากับตัวเอง ช้าก่อน ถังหลิงตะโกนออกมาอย่างเร่งรีบ ถงหยูพูดด้วยรอยยิ้มที่ขมขื่นว่า นี่คือความปรารถนาที่จะตายของข้า เจ้าไม่จำเป็นต้องห้ามข้า ข้าได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอาณาจักรชิงหลัวหลังจากนั้น เจ้าเป็นคนดี ถ้าเจ้ารู้สึกว่าการตายของข้าจะทำให้สถาบันการศึกษาที่ดีที่สุดในทวีปแปดเปื้อน เราก็ทำสิ่งนี้ที่อื่น ด้วยความพยายามอย่างมากถังโอหลินสูดหายใจลึกและระงับอารมณ์ของเขา ผู้อาวุโสกิเลน อย่าเพิ่งเร่งรีบที่จะแสวงหาการลงโทษของท่าน บอกตามตรงว่าข้าได้ยินเรื่องท่านกับคุณย่าจากท่านเท่านั้น แต่ทว่าท่านควรให้ข้าเข้าใจความจริงเบื้องหลังคำพูดของท่านก่อน แม้ว่าท่านจะตั้งใจแน่วแน่ที่จะจบชีวิตก็ตาม ไม่มีทางที่ข้าจะตัดสินสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อนได้ยิ่งกว่านั้น หัวใจของข้าคงกระวนกระวายมากหากปล่อยให้ท่านตายเช่นนั้น แต่ทว่าข้าไม่ให้อภัยท่านง่ายๆเช่นกันสำหรับเรื่องนี้ข้าเชื่อว่ามันเป็นไปได้ที่จะชดใช้สำหรับอาชญากรรมใดๆ พ่อแม่ของข้าถูกฆ่าโดยปีศาจโลหิตแห่งความมืด ถ้าท่านสามารถฆ่าเขาได้ในอนาคตและล้างแค้นให้พ่อแม่ของข้า ความคับข้องใจในอดีตของเราจะได้รับการพิจารณาทันทีและทั้งหมด ถ้าท่านย่ายังมีชีวิตอยู่ก็คงจะเห็นด้วย ถงหยูตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งพูดขึ้นว่า แก้แค้นงั้นเหรอ หาทางล้างแค้นให้กับพ่อแม่ของเจ้างั้นเหรอ ถังหลินพยักหน้า ถูกต้อง ท่านเต็มใจที่จะทำเช่นนั้นหรือไม่ ถงหยูถอนหายใจพูดขึ้นว่า เจ้าเป็นลูกหลานคนเดียวของเธอ ชีวิตของข้าเป็นของเจ้าแล้ว ไม่มีอะไรที่ข้าจะไม่ทำ ก็แค่นั้นแหละ ดูเหมือนว่าข้าจะลงง่ายเกินไป เป็นเวลาหลายทศวรรษที่หัวใจของข้าถูกทรมาน ด้วยความเจ็บปวดและความเสียใจ ข้า ถังหลินขัดจังหวะคำพูดของเขาพูดขึ้นว่า ความทรมานเป็นการลงโทษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับท่าน เอาละ การตัดสินใจได้เกิดขึ้นแล้ว ท่านสามารถอยู่ในโรงเรียนซือไดเคอร์ได้ในตอนนี้ สำนักพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นศัตรูที่น่ากลัวของโรงเรียนซือไดเคอร์แน่นอน เราจะจัดการกับพวกเขาในอนาคต ท่านจะไม่สามารถหาปีศาจโลหิตแห่งความมืดได้ด้วยตัวเอง ท่านสามารถเข้าร่วมกับเราเมื่อเราไปต่อสู้กับสำนักพระวิญญาณบริสุทธิ์ ถงอยู่เงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่เขาจะพูดว่าดีมาก ถ้าอย่างนั้นชีวิตของข้าจะเป็นของเจ้า เจ้าสามารถรับมันได้ทุกเมื่อที่เจ้าต้องการ ข้าจะไม่พูดอะไรอีกแล้ว ข้าเหนื่อย หลังจากหลงทางมานาน มันอยู่ในมือของเจ้าแล้ว นี่คือวิธีที่ถังโอเหรนเก็บถงอยู่ไว้ในโรงเรียนซือไดเคอร์ เช่นเดียวกับที่เขาสัญญา เขาจะปฏิบัติตามคำสั่งของถังโอเหรนโดยไม่คำนึงว่าเขาเข้าร่วมกับโรงเรียนซือไดเคอร์ เมื่อถูกขอให้เข้าร่วมและวันนี้ เขาก็เข้าร่วมการแข่งขันตามคำแนะนำของเขา ความเศร้าโศกที่อยู่บนใบหน้าของพรหมยุทธ์กิเรนเมื่อเขามาถึงในตอนแรกได้หายไปแล้ว เขาเป็นห่วงถังโอเหรนอย่างสุดซึ้ง ในแง่หนึ่งถังโอเหรนเป็นศูนย์กลางทางศีลธรรมของเขา ถังโอเหรนปรากฏตัวในสนามรบอีกครั้ง โดยปราศจากรอยขีดข่วนบนตัวเขาได้อย่างไร ทำไมเขาถึงกล้าที่จะต้านทานการโจมตีจากพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดในระดับเสมือนเทพ แน่นอนว่ามีเหตุผลอยู่เบื้องหลัง เป็นเพราะเขามีผู้พิทักษ์ที่มีความสามารถในการรักษาที่เหนือกว่าหยารี่ด้วยซ้ำ มันคือต้นไม้ชีวิตโบราณ ในฐานะที่เป็นบุตรแห่งธรรมชาติ เขาสามารถใช้พลังชีวิตจำนวนมากเพียงพอ สำหรับต้นไม้แห่งชีวิตโบราณและคืนชีพให้กับมันได้เพื่อเป็นการชดเชยต้นไม้ชีวิตโบราณได้มอบพลังพิเศษให้กับเขาในการเคลื่อนย้ายตัวเองกลับไปที่ด้านข้างของต้นไม้เช่นเดียวกับการลำเลียงพลังชีวิตต้นไม้ชีวิตโบราณเป็นแหล่งชีวิตสำหรับทวีปโต้หลัวทั้งหมดด้วยความช่วยเหลือการฆ่าถังเหรินคงไม่ใช่เรื่องง่าย บทบาทของเขาในฐานะบุตรแห่งธรรมชาติแสดงให้เห็นได้ดีที่สุดเมื่อเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตได้หยั่งรากลึกแตกหน่อและเติบโตเป็นต้นไม้แห่งชีวิตโบราณอีกครั้ง เว้นแต่พลังชีวิตของต้นไม้ชีวิตโบราณจะเหือดแห้งไปอีกครั้งถังเหรินสามารถถูกส่งกลับไปยังด้านข้างของต้นไม้ชีวิตโบราณได้จากทุกที่ในทวีปโต้หลัวเขาสามารถไปรักษาตัวที่นั่นได้ตลอดเวลาด้วยภาระหน้าที่อันหนักอึ้งของการเป็นเจ้าสำนักถังและหัวหน้าสาราเทพสมุทรของโรงเรียนซือไหลเคอร์ เขาจะใช้ชีวิตเบาๆได้อย่างไร ทุกสิ่งในการต่อสู้วันนั้นอยู่ในการควบคุมของเขา โอกาสที่จะได้รับการโจมตีโดยตรงด้วยพลังเต็มที่จากระดับเสมือนเทพที่ไร้ความปราณีนั้นมีค่าสำหรับวิญญาจารย์ที่ฝึกฝนมาจนถึงอาณาจักรของเขา ประสบการณ์จะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับการฝึกฝนที่กำลังจะมาถึงของเขา โรงเรียนซือไหลเคอร์สามารถอธิบายได้ว่ากำลังมุ่งหน้าสู่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นักเรียนดีเด่นที่สมัครเข้าเรียนในสถาบันการศึกษาอย่างต่อเนื่อง หรือการสร้างชุดเกราะต่อสู้โดยใช้โลหะผสมล้ำค่าที่เขาสร้างขึ้นอย่างไม่หยุดยั้งทุกอย่างกำลังพัฒนาโรงเรียนซือไหลเคอร์ทีละนิด ถังเหรินใช้เวลาเกือบทั้งหมดในการฝึกฝนทุกวันในการตีขึ้นรูปขั้นเทพความสามารถทางกายภาพของเขานอกเหนือไปจากตัวตนของเขาในฐานะบุตรแห่งธรรมชาติและพรของมิติคือสิ่งที่ทำให้เขาสามารถตีเหล็กในลักษณะดังกล่าวต่อไปได้โดยไม่ต้องกลัวว่าจะได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติทางธาตุแต่ทว่าเขายังคงเหนื่อยล้ามากในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมา ในที่สุดโรงเรียนจิตวิญญาณก็พ่ายแพ้ดังนั้นถังเหรินจึงรู้สึกโล่งใจ แน่นอนว่าการทดสอบนี้ยังไม่สิ้นสุดเนื่องจากโรงเรียนซือไดเคอร์ยังไม่ได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาด เสียเวลาไปมากแล้วดังนั้นการลงทะเบียนในอีกด้านหนึ่งจึงต้องชดเชยยี่ซือเฉินอายุครบสิบสองปีในปีนี้และห่างจากวันเกิดปีที่สิบสองของเขาเพียงหนึ่งเดือนตั้งแต่ยังเด็กเขาเติบโตในเมืองเล็กๆทางตอนใต้ที่ห่างไกล สมาชิกในตระกูลของเขาล้วนเป็นคนธรรมดาก่อนหน้าเขาไม่เคยมีการปลุกวิญญาณยุทธการต่อสู้หรือการเกิดขึ้นของพลังวิญญาณแม้แต่ในหมู่ผู้อาวุโส ในตระกูลของเขา ในทางกลับกันไม่มีใครบอกได้ว่าโชคเข้าข้างตระกูลของเขาในรุ่นของเขาหรือไม่ เมื่อวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาตื่นขึ้น เมื่ออายุหกขวบ เขาพบว่าเขามีพลังวิญญาณเช่นกันยิ่งไปกว่านั้น เขามีพลังวิญญาณโดยกำเนิดเต็มเปี่ยม ทันทีที่มันเกิดขึ้น เหตุการณ์ดังกล่าวส่งคลื่นกระแทกไปทั่วทั้งเมืองในเวลานั้น นายกเทศมนตรีมาเยี่ยมเขาเพื่อแสดงความปรารถนาที่จะทำทุกอย่างในอำนาจของเมือง เพื่อสนับสนุนการฝึกฝนของเย่ซือเฉินในอนาคต เย่ซือเฉินยังเป็นเด็กไร้เดียงสาเมื่อเขาอายุหกขวบ เขาไม่รู้ว่าความสำคัญของการฝึกฝนคืออะไร เขาเข้าใจเพียงว่าอนาคตของเขาจะน่าอัศจรรย์ หากเขาสามารถเป็นวิญญาจารย์ที่ทรงพลังได้ ดังนั้นเขาจึงเข้าโรงเรียนจิตวิญญาณระดับประถมศึกษาเพื่อศึกษา วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาพิเศษมาก มันคือฝุ่น ซึ่งเป็นฝุ่นจากอนุภาคเล็กๆของโลก มันเป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้ธาตุดิน ในตอนแรกแม้แต่อาจารย์ในสถาบันการศึกษา ก็ยังไม่รู้ว่าเขาควรฝึกฝน วิญญาณยุทธการต่อสู้ไปในทิศทางใด ตระกูลของเย่ซือเฉินไม่ถือว่ายากจน แต่พวกเขาก็ไม่ได้ร่ำรวยเช่นกัน เขามาจากเมืองเล็กๆทางตอนใต้ที่ห่างไกล โรงเรียนจิตวิญญาณระดับประถมศึกษาที่เขากำลังศึกษาอยู่นั้นไม่มีอะไรพิเศษ นี่คือสถานการณ์ที่เขาเริ่มฝึกฝน ในสายตาของสมาชิกในตระกูลของผู้คนในเมือง อย่างน้อยที่สุดเขาก็สามารถเป็นวิญญาจารย์หุ่นจักรกลในอนาคตด้วยพลังวิญญาณโดยกำเนิดของเขา ตราบใดที่เขาเต็มใจทำงานหนัก เขาจะสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับเมืองเล็กๆได้อย่างแน่นอน
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ